สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาดูรี่แต่งหน้าอีกแล้ว วันนี้อาจจะตกใจว่ามึงแต่งลุคอะไร ก็คือวันนี้จะมาแต่งหน้าให้ดูในลุคของสุนีในเรื่องผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดนะคะ เป็นละครรีเมคนะคะของทางช่องวันที่เอากลับมาทำใหม่หนึ่งรอบ เป็นตัวเด่นก็จะเป็นพี่วิลลี่แมนทอสแล้วก็จะเป็น พี่นุ่นศรีพันธ์ใช่ปะแล้วก็เป็นพี่เข็ม ก็คือวันนี้แต่งหน้าเป็นลุคของพี่เข็มก็คือสุนีในเรื่องคือ นางเป็นบุคลิกที่ เฉี่ยว เปรี้ยว แรด มากๆ ขอเซ็นเซอร์คำหลัง คือมากๆ คือเป็นช็อกโกแลตประมาณนั้นเป็นเมียเช่ารายวัน โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแต่งหน้าเป็นยังไงบ้างเนาะ เรามาหน้าสดกันแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งลุคสุนีให้ดู เราจะขึ้นภาพให้ดูนะว่าสุนีในเรื่องผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดอะแต่งงานแล้วคือหลายๆคนน่ะเคยดูใช่ไหมเรื่องนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่งยังไง อันนี้เอาจริงเป็นลุคที่หลุดมนุษย์มนามาก คือเป็นอะไรที่ไม่อยู่ในกรอบของการแต่งหน้าเลย ที่เห็นถักเปียนี่ไม่ได้อะไรนะ จะทำผมแบบหยิกให้เหมือนให้เหมือนในละครก็เราก็เตรียมผิวอะไรปกติเลยตอนแรกนะ บางทีก็อยากถามพี่เข็มนะว่าแบบเคยย้อนกลับมาดูละครตัวเองบ้างไหม แล้วรู้สึกว่ายังไงพี่เข็มแกเล่นแบบเข้าถึงบทมากอะ รู้สึกแบบว่า ถ้าตบกับนุ่นได้นี่ตบไปนานแล้วอะแต่ในเรื่องก็ตบกันนะตบกันมันมากอะอย่างในเรื่องอย่างเงี้ยสุนีนางจะเป็นคนที่แบบ แรงฉันอยากได้คนนี้ฉันต้องได้คนนี้แล้วเหมือนประมาณว่าแบบการเป็นเมียเช่าก็ปกติอะเหมือนแบบก็อยากได้สามีดีๆถูกปะอันนี้คือไม่ต้องกลัวนะว่าแบบน่าจะเป็นอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยในเรื่องพี่เข็มตาหนักมาก ปากหนักมาก ไฮไลท์โหนกคิ้วแรงมาก คือหืมแล้วก็คอนซีลเลอร์ตามปกตินะคะของ Maybelline นะ อันนี้ใช้ของ Maybelline นะเบอร์สอง กดไปเลยตบไปเลย วันนี้สีสันของการปัดแก้มคือแรงมากแรงจริง แต่พี่เข็มเขาเป็นคนที่คิ้วไอ้นี่นะคิ้วโก่งขึ้นไปหน่อย เราก็ไม่ได้ขนาดนั้นเราก็เขียนคิ้วตามปกตินี่แหละ แต่เป็นสีเข้มหน่อย คือทุกอย่างเข้มไปหมดอะประโคมเข้าไปให้หมดอะเหมือนอย่างที่บอกว่าลุคนี้ไม่มีไม่มีกฎไม่มีเทคนิคอะไรนั้น ก็จะใช้เป็นสองสีนี้นะสีแบบแรงมากนางแก้มแดงมากในเรื่องปัดไปเลย นับถือใจคนแต่งหน้าให้พี่เข็มมากเอาจริง ใช้วันนี้ใช้ eye primer กันนะคะของ อี แอล เอฟ เพราะว่าเราอยากให้สีมันแน่นหน่อย ใช้เหมือนเดิม palette นี้คุ้มเวอร์ซื้อ palette นี้ palette เดียวแต่งได้หลายลุคมากๆ คุ้มจริง palette นี้แนะนำ ลองดูว่าเป็นไง รอดไหมจัดไปสีอะไรลงก่อนวะ น้ำเงินม่วงอะลงก่อนเลยแล้วกันหนึ่งข้างดูว่าเป็นไงรอดไหม เพราะว่าอาแต่หนึ่งนะว่าตาเราไม่ได้เท่าพี่เข็มหรอกเพราะว่าพี่เข็มเขาเป็นคนเบ้าตาลึกอยู่ นี่พูดเลยว่าไม่มีทางแต่งหน้าอย่างนี้ออกจากบ้านแน่นอนไม่มี งานอะไรให้แต่งเนี่ย สงสารคนมองหน้านะนี่เอาจริง
อะไรเนี่ย เหมือนคนบ้า
<laughs> มาต่อมา แฟนยังถืออุทานมาออกมาคำว่าเหมือนคนบ้าเลยกรีดอายไลเนอร์วันนี้ก็ ก็หนาอยู่อะแล้วก็กรีดไปเลย กรีดอายไลเนอร์เรียบร้อยกรีดขอบตาล่างด้วยเหมือนลินดาเหมือนเดิม วะ อย่าลืมทาขาวๆตรงตาด้วยนะ อันนี้คือทุกอย่างประโคมลงไปหมดเลยนะลุคเนี่ย คือเหมือนบุญรอดนางเอาแกงกะหรี่อะ ไปเสิร์ฟเว้ยเสิร์ฟพวกสุนีอะไรเงี้ยที่นางเป็นแบบชอบกะหรี่ ว้ายตายเป็นเรื่องเลยค่ะตบกันเลยตบกันตั้งแต่ อี พี แรกใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวมาอัดคลิปให้ดูว่าขนตาใช้ของอะไรเบอร์ที่ชอบใช้เป็นเบอร์อะไรบ้างเฮ้ยลืมไฮไลท์โหนกคิ้วเดี๋ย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 ว เดี๋ยวกันขีดขนตาก่อน อีคุณแฟนกินขนมอร่อยมาก พูดถึงขนมแล้ววันก่อนอยากกิน เขาเรียกว่าอะไรวะทุเรียนทอดใช่ปะเต็ง
อบ
ทุเรียนเออไม่รู้ทุเรียนอบหรือทุเรียนทอดอ่ะอยากกินมากแล้วแบบ ก็เลยลองไปแบบ search ใน Facebook ดูอะ ว่าเขาแบบร้านไหนส่งบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอร้านนึงเขาชื่อร้านเดอยอง D E Y O N J เดอยอง ก็แบบ ส่งมาที่บ้านแพ็คอย่างดี เหมือนแบบเราไม่ต้องแบบออกไปหาซื้อเข้าใจปะแล้วคือแบบได้ที่โอเคที่คุณภาพเพราะว่าเขามาเขาบอกว่ามันมาจากทุเรียนระยองด้วย เดี๋ยวจะเอาซองให้ดูที่คุณแฟนกินหมดแล้วด้วยไม่มีเผื่อแผ่ด้วยนะอ่ะมาพูดถึงทุเรียนต่อก็เขาเป็นเดี๋ยวเอาให้ดู นี่เป็นอันนี้เห็นปะ ซองน่ารักมากแล้วคือเหมือนว่ามีหลายรสด้วยก็คือถ้าใคร อยากแบบอยากลองชิมเหมือนที่แบบไปสั่งมาเงี้ยก็ลอง search ชื่อนี้ดูเดยองก็อร่อยนะทุเรียนมีแบบถือว่ากรอบด้วยแล้วก็มีหลายรสที่ได้มาจะเป็นรสต้มยำกุ้งกับเชดเดอร์ชีสมั้งไม่แน่ใจ ประเด็นคือกินทั้งบ้านกินทั้งป้ากินทั้งแฟนกินกันหมดแล้วเนี่ย กินหมดไปห่อครึ่งอะ ห่อหนึ่งหมดไปแล้วกับอีกห่อเนี่ย ดูแทบจะไม่โผล่แล้วเหลือแค่เนี้ย แต่ลองดูแต่ลองดูถ้าใครชอบกินทุเรียนหรืออะไรเงี้ยลองสั่งดูอร่อยจริงๆมันไฮไลท์ขึ้นมาเห็นปะ
ไม่เห็น
ยังไม่เห็นอีกเหรอ
ไม่เห็นก็ตาบอดแล้ว
ใช้ของ Wet n Wild เก้าหกหก Don't Blink Pink นะตัวนี้ ไม่รู้ผม จะออกมาเป็นยังไง ยังหย่อยไม่พอเลย อ่ะก็ทำประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าเราก็ไม่ได้เหมือนอะไรกับเขามากมายขนาดนั้น คือดูทรงผมทรงผมของพี่เข็มแกจะแบบฟูขึ้นมา แต่คือเราไม่สามารถทำได้จริงๆโอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับลุคสุนีในเรื่อง อะไรนะ ผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอด นี่อีบุญรอด เป็นไงได้ปะ ได้เลย งานจิกต้องมา นายช่างค่ะ วันนี้นายช่างอะไปนอนกับสุนีนะ แรดมาก อยากให้อินไปด้วย แนะนำให้ดูละครเรื่องผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดด้วย อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น แต่อยากให้ดูจริงๆเพราะว่าพี่นุ่นพี่เข็มเล่นได้สมบทบาทมากๆจริงๆชอบชอบการแสดงทั้งคู่เลย วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ